เป็นโสด กับแต่งงานอะไรดีกว่ากัน หลวงพี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงโยมเอ้ย เพราะว่าหลวงพี่ก็ไม่เคยแต่งงานเหมือนกัน ก็เลยตอบโยมไปว่าโยม ทั้งสองอย่างอ่ะ ดีๆเหมือนกัน บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันไง บางคนก็ชอบอยู่เป็นโสด บางคนก็ชอบ แต่งงานชอบมีเนื้อคู่ อ่ะถ้าเราแต่งงานนะโยมนะ ถ้าแต่งกับคนที่รักเดียวใจเดียว แต่งกับคนที่มีศีลธรรม ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่ไม่เจ้าชู้ ก็ถือว่าโยมนั้นโชคดีไป ถือว่าโยมนั้นดวงดีนะ สร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะนะถึงได้คนแบบนี้ แต่ถ้าแต่งกับคนที่ ไม่รักเดียวใจเดียวเจ้าชู้ เป็นคนที่ไม่เอาการไม่เอางาน อ่า บางคนนี่โชคร้ายนะโยมนะ ทำให้ญาติพี่น้องทำให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อน ขึ้นลงขึ้นศาล บางคนร้ายกว่านั้นแรงกว่านั้น ทะเลาะเบาะแว้งหึงหวง ถึงกับฆ่ากันน่ะ อ่า เห็นไหม บางคนนี่ถึงกับฆ่ากันนะโยมนะ ด้วยความหึงหวง ด้วยความยึดมั่นถือมั่น ว่าคนนั้นคือคนรักของฉัน ว่าคนนั้น อ่า คือผัวฉันเมียฉัน ถึงกับฆ่าฟันรันแทงกัน นี่แหละ อันนี้คือการแต่งงาน ถ้าเราอยู่เป็นโสดนะ ถ้าเราอยู่เป็นโสดนี่อย่างมากก็แค่เหงาโยม อ่า อย่างมากก็แค่เหงา อย่างมากก็ไม่มีคน อ่า คุยด้วย ไม่มีคนอยู่เคียงข้าง อ่า อย่างมากก็แค่เหงา อ่า แต่ถ้าเราอยู่เป็นโสดเนี่ยนะ ดีนะโยมนะ เพราะว่าไม่ ไม่ต้องไปหึง ไม่ต้องไปหวง ไม่ต้องไปสร้างความผูกพันกับใคร สบายใจ โล่งอก ไม่ต้องห่วง ไม่ต้อง ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง อ่า อยู่เป็นโสดก็ดี แต่งงานก็ดี แล้วโยมล่ะคิดว่าไง โยมที่เข้ามาฟังคิดว่าไง ระหว่างอยู่เป็นโสด ระหว่างแต่งงาน โยมคิดว่าอะไรดีกว่ากัน ฝากคอมเมนต์ไว้นะโยมนะ เดี๋ยวหลวงพี่จะมาอ่านดูว่าโยมท่านไหนชอบเป็นโสด โยมท่านไหนชอบแต่งงาน เพราะว่า คนเราก็ อ่า ชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบมีความรัก บางคนก็ชอบอยู่เป็นโสด เพราะฉะนั้นแล้วโยมโยมฝากคอมเมนต์ไว้นะ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นะ
เมืองเวียงทอง มาร่วมกันทอดพระป่าที่วัดพระธาตุจอมทอง เมืองเวียงทองนะครับ แขวงบริคำไซ โอ้ยบุญนะครับคนมาทำบุญเต็มเลย ครับ แง่มอนปุ๊บเลยบุญ โอ้โหโหโห วันนี้
แต่ตอนที่พระอาจารย์เอาไปให้ไปมอบไปส่งต่อ หลายๆคนก็บ่มองดอก เพราะแต่ว่าไปเฮ็ดถนนก็ว่าสร้างภาพ เอาไปซอยโรงเรียนก็สร้างภาพ เอาไปซอยคนยากคนจนก็สร้างภาพ ผมถามแน่ว่าเฮ็ดความดีแล้วเนี่ย หาว่าสร้างภาพเนี่ย มันก็ดีกว่าบ่สำหรับคนบ่เฮ็ดอีหยังเลย การทำความดีใครจะว่ายังไงก็ช่าง เฮาฮู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเฮาเฮ็ดอีหยัง บางครั้งการที่ทำไปเราก็ไม่ได้หวังอะไรกลับมา เออ จังพระอาจารย์นี่ล่ะ นะ หลายๆคนบอกว่าอู้ยหอบเงินไทยไปฟังลาว ผมบอกเลยนะ พระอาจารย์ไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่างจากไทย พระอาจารย์สิเว้าอยู่เสมอว่า เขาสิเว้าจั่งใดก็ปล่อยเขาเว้าไป เขาบ่ฮู้ตื้นลึกหนาบางคือเฮาดอกอ้นต้น
ทานที่พระธาตุภูเวียงเนาะเมืองเวียงทองแขวงบริคำไซก็มีปัจจุปัจจัยที่พอออกไม่ออกได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมสร้างร่วมสาเพราะว่าตอนนี้ญาท่านใหญ่เพิ่นกำลังบูรณะพระธาตุภูเวียงเป็นพระธาตุของพ่อแม่ผาลีออกตนญาติโยมผู้ใดอยากจะมาร่วมกินร่วมทานมาร่วมสร้างร่วมสาก็มาร่วมได้เด้อแต่อันนี้พิเศษพระอาจารย์เกตพระอาจารย์อุทัยแล้วก็พระอาจารย์ได้มอบถวายปัจจัยเบื้องต้นหนึ่งร้อยล้านกีบเพื่อที่จะสมทบทุนในการสร้างการสร้างพัฒนาบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุภูเวียงเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนคณะสายบุญสายญาติธรรมผู้ใดอยากมาร่วมกินร่วมทานมาร่วมสร้างมาร่วมสาก็สามารถมาได้เด้อที่พระธาตุภูเวียงแขวงบริคำไซนำพาโดยญาท่านใหญ่คือญาท่านปันและก็ญาท่านคำพรเป็นอปสแขวงที่นี่เนาะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อสาธุ อาจารย์อุทัยอาจารย์อุทัยนี่ อ้าว อ้าวสา สา สา อา อาจารย์ก็บอกว่าอันนี้เบื้องต้น
ตีคองได้ไหม
ของเนี่ยของ
ต้นต้นขอ
ของเด้
ตีข้องให้ในน้องเดินตามว่า
ประกาศถึงท่านทั้งหลายนะครับ
ขอบารมีจันทร์ซ้อนจันทร์เดือนเพ่งแรกของปีได้พวกเจ้า เดือนเพ่งแรกของปีสิบห้าคำพระอาจารย์มาเมตตาแม่ค้าสาวขาย เอาหนึ่งสองสามเศรษฐี เอาให้พวกคนรวยเด้อให้พวกคนรวยเด้อรวยหมดทุกคนเด้อพวกคนรวยได้พระอาจารย์มาละ เด้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ พระอาจารย์ยังติดหนี้ขน้อยอยู่ได้หัน <laughs> เอาเอาเอาแบบนี้เอาเอาสันตัวล่ะสันตัวล่ะให้หู้ควมให้หู้ควมมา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 เออ เอาให้หู้ควมสาธุโอ้ยบัดนี้พวกเจ้าเห็นบ่ เออถ้าหน้าจื้อไว้เด้อหน้าตาแบบนี้สีแบบนี้ละเห็นมาแล้วล่ะเขียวแลนมาโลดพวกเพิ่น เออ แม่นเห็นบ่เห็นบ่เอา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 ปูปังมันนี่สิปังบาดใดเอาเอาเอา เบิ่งแม่พี่น้อง อันนี้แม่ค้าเช้าขายเดินท่าหลวงเขาเดินนี่เด้อเห็นพระอาจารย์มานี่บ่เมตตา ขอบุญขอบารมีจันทร์ซ้อนจันทร์เดือนเพ่งแรกของปีได้พวกเจ้า เดือนเพ่งแรกของปีสิบห้าคำพระอาจารย์มาเมตตาแม่ค้าเช้าขาย เอาหนึ่งสองสามเศรษฐี เอาให้พวกคนรวยเด้อให้พวกคนรวยเด้อรวยหมดทุกคนเด้อพวกคนรวยได้พระอาจารย์มาละ เด้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ พระอาจารย์ยังติดหนี้ขน้อยอยู่ได้หัน
นั้นรวยนะ โอ้โห ก็เลยบินมา ก็อย่างที่พระอาจารย์ว่านั่นแหละถ้า ผู้ใดที่ คำพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่ามีศีลข้อหนึ่งคือข้อสาม ข้อสามนี่คือเมียก็ต้องให้เสื้อผัวผัวก็ต้องให้เสื้อเมียก็คือศีลข้อสามเนี่ยบ่นอกใจลูกบ่นอกใจผัวบ่นอกใจเมีย อย่างพระอาจารย์เคยว่าว่าผู้ใดเสื้อเมียเนี่ยฮักเมียเนี่ยเออจะมีเงินเก็บ เพราะว่าหยังเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่เอาไว้นำเมียเวลาบ่มีเงินผู้สาวน้อยก็สิบ่ได้มักเฮา เออ ในเมื่อผู้สาวน้อยบ่มักเฮา มันก็เงินก็บ่เสียครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน หลายคนที่ได้เงินมาหลายๆเป็นอาเซียอาป่าผลสุดท้ายมาครอบครัวก็แต่งแยกเพราะว่าหยังเออแบ่งเงินไปให้ผู้สาวน้อย เสร็จเรียบร้อยเมียอยู่เฮือนก็นอนกอดน้ำตาเขายังบอกว่าผู้หญิงเนี่ย ถ้าเขาบ่มักเฮา ถ้าเขาบ่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาคงบ่ฝากชีวิตไว้กับเฮาเปิดดูอ่า
เออ ไฟหลอดไฟออก
แป๊บนึง
อืม
นี่ก็ เป็นการอ่าให้ให้ดูเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราก็จะได้มาช่วยเหลืออีก อ่า อ่าเอาวางนี้นะ อ่า แกะเลยพุทโธพุทโธ อืม ดูอ่าครูบาพลิกมาทางนี้ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ของการแพทย์ เออ อ่า นี่นี่ยกยกเอาได้ป่ะ นี่ครูบากับโบโหได้มันมันไซส์ไหนได้ ยกยกยกเอาได้
จับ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 มาทางลูกจับทางลูก จับจับยกจับ
อ่านี่ โอ้มันคล้ายๆโน้ตบุ๊กเนาะ
นี่เป็นเครื่องอัลตราซาวด์
เครื่องอัลตราซาวด์
เป็น mobile ultrasound ละ สามีอันยี่ห้อ Sono Escape อันนี้ก็จะได้นำไซในการกวดพงท้องบ่งมติพยาธิ
โอ
พงท้องทั่ว้ไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิ้นน้ำมาทางนี้
เพื่อช่วยในการบ่งมติอ่า
ครูบาปิ๊ก
ให้แก่คนไข้เนาะ
เปิดลองลองเปิดถ้าผมมีไฟฟ้าเปิดได้ป่ะ อ๋อต้องมีธาตุเนาะ
ทานสกัวได้ประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งบ่
ธรรมดา
นี่นี่ครับ
พระอาจารย์ลิน สู้คำพองที่นับถือ เฮียนท่านแขกการนำภาครัฐและออกตนญาติโยมทุกท่านที่เคารพและนับถือ ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับโอกาสนี้ขึ้นมากล่าวรับ การช่วยเหลือ เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ จากการระดมทุนของพระอาจารย์ ลิน สู้คำพอง ที่ได้มอบ เข้ารับใช้ในเวียกงานการแพทย์เพื่อช่วยเหลือการปิดปัว พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการอยู่โรงหมอชุมชนคำเกิดของพวกเรา มื้อนี้ก็เป็นอีกเทื่อหนึ่งที่โรงหมอพวกเราได้รับการ ประกอบส่วนอุปกรณ์การแพทย์จากการระดมทุน ของพระอาจารย์ลินสู้คำพอง
ธรรมะพระอาจารย์ว่าโอ้ขน้อยตั้งแต่ฟังธรรมะอาจารย์ลิ้นนี่เว้าเข้าหูขนาด พระอาจารย์ลิ้นนี่ขน้อยติดตามมาตั้งแต่ปูนเพิ่นอยู่ตุเดินตุดงออกตาบอดใจปัจจัยบ่ครับ ได้ปัจจุปัจจัยก็ได้ช่วยเหลือสังคมช่วยวัดช่วยว่าบ่เคยเห็นเพิ่นไปด่าคนนั้นบ่เคยเห็นเพิ่นไปด่าคนนี้ บ่ได้ไปคอมเมนต์ให้องค์นั้นองค์นี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าต่างคนต่างอยู่หน้าที่ของไผหน้าที่ของมัน พอออกไม่ออกก็คือการเฮ็ดหน้าที่ของเราให้ดี ที่สุดอย่าไปอิจฉาอย่าไปเบียดเบียนบอกว่าว่าโอ้ยหัวหน้าคือได้เงินเดือนหลายแท้ ของค่อยคือว่าได้แต่สามสี่ล้านสามสี่ล้านก็เอาแล้วพอออกไม่ออกดีกว่าบ่ได้ นะบางคนว่าโอ้ยค่อยนี่เฮ็ดเวียกนี่ตั้งแต่เช้าจนถึงแลงแม่หัวหน้าค่อยน่าเฮ็ดแป๊ะๆบางๆก็ยังได้เงินเป็นเดือนละแสนบาทเขาเรียนมาสูง ความรู้ความสามารถเขามี เออแต่บางคนเนี่ยอาจารย์เอ้ยขน้อยนี่นะ ขอให้มีเขาอยู่ขอให้มีเงินอยู่เขากินน้ำมันรถใส่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขน้อยกับภูมิอกภูมิใจ นะความคิดดี บางคนนี่ถ้าโลภเนี่ยเดือนละล้านบาทก็บ่พอ เพราะว่าหยัง ความโลภ บางคนนี่เดือนละแสนบาทก็บ่พอเพราะไอ้หยังความโลภความโกรธความหลง กิเลสตัณหามันเข้างอกงำในจิตในใจ เนี่ยแต่ถ้าเราพอพอใจในสิ่งที่เรามียินดีในสิ่งที่เราได้ อย่าใส่เกินตัว บางคนนี่เอ้ย ข้าวผัดกะเพรานี่ค่อยบ่กินดอกข้าวไข่ดาวค่อยบ่กินพุ้นบนแรงบุฟเฟ่ ตอนกินนี่สั่งเอาสั่งเอาตอนจ่ายเริ่มหาแล้วได้บ่นี่ผู้ใดจ่ายบ่ เนี่ย ผลสุดท้ายมา จ่ายเขาเสร็จเรียบร้อยอ้าวเฮ็ดจะได้เงินในกระเป๋าก็เริ่มหมดแล้ว ติดหนี้ เป็นหนี้แล้วบัดนี้เริ่มเป็นหนี้อ้าวโอ้เบิ่งไปกู้ธนาคารก่อน ไปกู้มาบางคนไปกู้มาใส่ชลูชลายเอาไปเอามาเมิด ใส่เงินเมิดเงินไปหาบ่อนกู้กับบ่มีได้ขายที่ ได้ขายที่ขายทางขายรถขายเฮือนขายสุอันพันแนวเพราะว่าหยังเป็นหนี้แต่ถ้าเฮาใส่พอดีพอตัว บ่แม่นพระเด้ ถ้าพระนี่มีจีวรผืนเดียวบ้านอันเดียว ไปครบรอบโลก บ่มีกระย่างเงินเนี่ยพระอาจารย์ไปเดินธุดงค์เนี่ยนะ รองเท้าบ่ใส่ปัจจัยบ่ฮับ เดินบ่มีเงินสักกีบสักบาท พระอาจารย์ย่างเนี่ยโอ้หลายร้อยหลายพันกิโลพอออกไม่ออกเลยบางคนว่าเอ้ยอาจารย์ลินผู้ใดก็เฮ็ดได้แล้วก็จะไปเฮ็ดเบิ่งแม่ เออนอนกลางดินกินกลางทราย พระอาจารย์เฮ็ดเดินธุดงค์มานี่แปดปีแล้ว เดิน